ภูมิใจเถิดเกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของ
จากแนวหน้าถึงแนวหลัง
ดินของไทย
โดย
มาเถิด
พลเอกบุญสินภาคกลางหรือแม่ทัพกุ้งนะครับ
ชาติไทย
หรือกุ้ง
รักความเป็นไทย
ที่โรงเรียนโนนสังวิทยาคารอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ
หยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน ปู่ป้องร้องน้องเคยร้อง
ไปแล้ว
มาเนิ่นนานพี่น้องจำได้ไหม
ไปเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ พลเอกบุญสินภาคกลางนะครับ หรือแม่ทัพแม่ทัพกุ้งนะครับที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกนะครับ